หายล้อมคอกหรือเปล่าแค่จังหวัดเดียวเนี่ยมันใช่หรือเปล่าเพราะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีและก็ท่านรองรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเนี่ยทั้งคุณอนุทินและก็คุณชาดาเนี่ยโอ้โหตอนแรก action นะ
ปราบผู้มีอิทธิพล
โอ้โหปราบเอาหมดต้องขึ้นบัญชีอะไรก็ว่ากันไป
สรุปว่าผู้มีอิทธิพลเงียบไปแล้ว
เงียบกลายเป็นอาชญากรเด็กและไอ้กลุ่มนี้นี่เอายังไงคืองงไปหมด
เด็ก ว่าเฮ้ยเคยก่อเหตุแล้วทำไมเด็กเหล่านี้ถึงยังลอยนวลอยู่ กฎหมายทำอะไรไม่ได้และคดีนะครับถูกดองอยู่ที่โรงพักอรัญประเทศเนี่ยถึง2 ปีด้วยกัน
ยังตามมันต่อครับคุณผู้ชมสำหรับคดีของป้ากบนะต้องบอกว่ายังมีความคืบหน้าเนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่องแต่วันนี้เนี่ยเราจะมายกประเด็นที่ต้องบอกว่าไอ้แก๊งเนี่ยหรือว่าที่ว่ารักกันนักกันหนาเป็นเพื่อนตายกัน 20-30 คนในแก๊งปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมมันเหมือนจะโบ้ยความผิดให้กันแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่รักกันแล้วโบ้ยกันไปโบ้ยกันมาตอนนี้เนี่ยมันกำลังโยนบาปให้คนชื่อไอ้โกะและทีนี้คุณผู้ชมจากกรณีนี้เนี่ยเราก็จะไปเปิดเครือข่ายของไอ้โกะหรือว่าไอ้แก๊งเด็กนรกกลุ่มนี้คือไม่อยากเอ่ยชื่อคือมันเป็นเปิดเครือข่ายของชื่อแก๊งมันแต่เราเนี่ยไม่อยากจะเอ่ยชื่อมันเรียกว่ามันว่าแก๊งชิงหมาเกิดแล้วกันนี่ครับผู้ชมก็จะประมาณนี้วันนี้ที่เราจะมาเล่ากันก่อนอื่นน้องอามมาอัปเดตข่าวคราวก่อนคุณผู้ชมเนี่ยว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมารวมทั้งวันนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคดีของป้ากบ
คือในคดีของป้ากบเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าลุงเปี๊ยกเนี่ยนะครับออกมาแฉว่าโดนบังคับให้รับสารภาพใช่ไหมครับแล้วก็มีการกล่าวโทษตำรวจบางคนนะครับซึ่งผลสอบก็ออกมาแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็คือหลายคนวิพากษ์วิจารณ์มากครับเพราะมันไม่สามารถเอาผิดกับตำรวจในเรื่องของพรบอุ้มหายได้ คือเอาผิดได้ทางแค่157แล้วก็เรื่องวินัยซึ่งพูดตรงคือชาวบ้านเขางงว่าเฮ้ยคุณจับผิดตัว
จิบจิบ <laughs> เออ
จับผิดตัวไม่เท่าไหร่ไอ้คนโดนจับไอ้คนที่เป็นแพ้เนี่ยลุงเปี๊ยกเนี่ยบอกว่าไปจับขังแล้วก็บังคับให้สารภาพ
เอาถุงดำคลุม
คือ มันโดนแค่157แล้วก็เรื่องวินัยเหรอ
โอ้โหเบามาก
ซึ่งไอ้พรบอุ้มหายกฎหมายที่มันออกมาเนี่ยเพื่อจะจัดการกับเคสแบบนี้โดยเฉพาะ แต่ตำรวจเขาก็บอกว่ารอพี่กายรอต้องบอกว่าต้องสอบลุงเปี๊ยกให้ลุงเปี๊ยกเนี่ยกล่าวโทษก่อนแต่ก็ยังไม่มั่นใจนะว่าจะเอาผิดเรื่องพรบอุ้มหายได้ไหมเพราะว่าโอ้โหก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ก็มีตำรวจ2คนที่โดนนะแค่2คนนะที่โดนแต่ชุดสืบสวนเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรยังไง
รออีกแล้ว น่า อืม อืม สองคน หายไปอยู่
หายไปอยู่ก็คงต้องติดตามต่อนะครับ
อืม
ขณะที่มีข้อมูลวันนี้อีกพี่กายวันนี้เนี่ยนะครับบิ๊กต่อผบตรของเรา
อ่า อ่า
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับลงพื้นที่ไปเองเลยที่สระแก้วถ้าจำได้นะครับ
อ่า อืม ไปบิ๊กโจ๊ก
ไป action บอกว่าทุกอย่างจบแล้ว ไม่มีการช่วยเหลืออะไรไงแต่ชาวสระแก้วเขายังไม่จบนะท่านผมบอกก่อนเขาไม่จบนะท่านจบแต่ชาวสระแก้วเนี่ยที่เขาได้รับความเดือดร้อนกับเด็กกลุ่มนี้เขาบอกยังไม่จบ
อ๋อ อืม ไม่จบไม่จบ เออ เออ อืม
ล่าสุดนี้ครับบิ๊กต่อผบตรนะครับออกมาสั่งการครับเคอร์ฟิว จังหวัดสระแก้วมีเคอร์ฟิวครับคุณผู้ชมไอเด็กเยาวชนต่างๆเนี่ยนะครับที่อายุไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยนะครับก็คือห้ามออกจากบ้านหลัง4
โอ้โห อืม
ทุ่ม
อ่า
ถ้าออกเนี่ยต้องมีผู้ปกครองด้วยเนี่ยครับผบ.ตร.นะครับเปิดเผยว่ามีการสั่งการให้ระดมการกวาดล้างกลุ่มแก๊งเยาวชนนะครับทั่วประเทศเลยภายใน1
อืม อืม
เดือนนี่ขีดเส้นเลยนะครับ
โอ้โห
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสระแก้วครับมอบหมายให้ผู้การจังหวัดสระแก้วเนี่ยครับทำบันทึกประวัติและพฤติกรรมของแก๊งเยาวชนในพื้นที่ครับเยาวชนอายุ
อืม อ่า
10-15 ปีที่ออกนอกบ้านหลัง4 ทุ่มเนี่ยโดยไม่มีผู้ปกครองมาด้วยนะครับคือจะต้องมีการ
อืม
ลงบันทึกประวัติหากพบตัวเนี่ยต้องเชิญมาที่โรงพักเลย
อืม
สมมุติอายุ 13 ออกไปเนี่ยเจอเนี่ยต้องเชิญมาที่โรงพักเรียกพ่อเรียกแม่มา
โดน มารับว่าลูกเนี่ยทำอะไรอยู่
ใช่คือทำไมออกมาจากบ้านทำไมหรือว่าต้องมีผู้ปกครองออกมาด้วยอันนี้เป็นในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะก็ต้องรอดูว่าจะได้ผลไหมพี่กาย
อ่า อืม อืม มัน วัวหายล้อมคอกหรือเปล่าคือต้องบอกท่านผบ.ตร.ก่อนเรียนบอกบิ๊กพี่ต่อตรงๆเลยนะว่า นักเลงเนี่ย หรือว่าไอ้นักเลงอาชญากรเด็กมันไม่ได้มีแค่สระแก้ว ล่าสุดที่นนทบุรีเนี่ยมันก็มีอีกแก๊งหนึ่งนะ
แก๊งสายทองใช่ไหม
โอ้โหไอ้แก๊งสายทองบอกว่าจะกำราบและทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคือมันวัวหายล้อมคอกหรือเปล่าแค่จังหวัดเดียวเนี่ยมันใช่หรือเปล่าเพราะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม อืม
ท่านรัฐมนตรีและก็ท่านรองรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
อืม
ทั้งคุณอนุทินและก็คุณชาดาเนี่ยโอ้โหตอนแรก action นะ
ปราบผู้มีอิทธิพล
โอ้โหปราบเอาหมดต้องขึ้นบัญชีอะไรก็ว่ากันไป
สรุปว่าผู้มีอิทธิพลเงียบไปแล้ว
เงียบกลายเป็นอาชญากรเด็กและไอ้กลุ่มนี้นี่เอายังไงคืองงไปหมดชาวบ้านก็งงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เด็ก อืม
มันต้องรอให้เกิดเคสแบบป้ากบเนี่ยมันถึงจะมีการ action หรือเปล่าเพราะต้องบอกว่าอาชญากรเด็กมันไม่ได้มีแค่สระแก้วใกล้ๆเรานนทบุรีก็มีหรือว่าตามจังหวัดอื่นๆนครปฐมหรือว่าจะเป็น
อืม
แถวภาคใต้ที่เราเคยนำเสนอไป
อืม
คือมันเพียบไปหมดคือมันคือการวัวหายล้อมคอกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องฝาก ผู้มีอำนาจนะผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงไปดูจริงๆจังๆไม่ใช่ว่าต้องมีศพสังเวยเหมือนเคสป้ากบอีกทีนี้น้องอามล่าสุด
อืม
ปรากฏว่ามันมีแชทหลุด
อ่า
อีซ้อเนี่ยเป็นคนเปิดแต่ต้องบอกว่าจากที่เราไปเจาะหรือไปดูข้อมูลที่ไล่เรียงมาเนี่ย มันน่าสนใจว่าตอนนี้เนี่ยไอ้แก๊งกลุ่มลูกตำรวจเนี่ย
อืม
มันเหมือนจะโยนบาปให้ไอ้โกะแล้ว
แก๊งแตกเปล่าแก๊งแตกแล้วมั้ง
แก๊งแตกหรือเปล่า 20-30 คนแต่ปรากฏว่ามันยังมีบางคนยังห้าวนะ
คือ นักเลงเนี่ยเขาต้องรักกันจริงนะ เออ
อันนี้นักเลง อะไรดีอะนักเลงแบบไม่มีหัวนอนปลายตีนหรือเปล่าคือ
เออเออ
จะเลื้อนอย่างเดียวพอใกล้จะแบบจะโดนแล้วอะ
อืม
จะโดนแล้วนี่โอ้โหโบยกันแล้วล่าสุดมันโบยกันจริงๆนะผู้ชมโดยล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าไอ้เชนที่เป็นลูกตำรวจเนี่ยจะโบยความผิดทั้งหมดเนี่ยไปให้ไอ้โกะปรากฏว่าไอ้โกะเนี่ยเป็นคนสั่งการรวมทั้งเป็นคนจับป้ากบเนี่ยกดน้ำก็คือไอ้โกะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีอีกแชทหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีการโบยให้ไอ้เชนเหมือนกันคือมีคนสงสัยว่าไอ้เชนเนี่ยเป็นคนออกคำสั่งแต่กระแสข่าวลือเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ย
อืม อืมอืม
ไอ้ใครที่เป็นหัวโจกเนี่ยยังไม่สรุปคือมันมีกระแส2ด้านออกมานะคุณผู้ชมว่า1เนี่ย
อืม
คือไอ้โกะ 2คือไอเชนแต่จากพฤติกรรมเก่าๆมันเนี่ยคือมันแสบทั้งคู่ไอโก้เนี่ยโอ้โหพฤติกรรมในอดีตเนี่ยเพียบทั้งเรื่องเพศตีรันฟันแทงคือครบและทีนี้เนี่ยแชทเนี่ยมันมีบางช่วงบางตอนนะคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่า ระบุไว้อย่างน่าสนใจนะฮะว่าเหมือนไอโก้เนี่ย เป็นคนสั่งให้ทำยายกบ และไอโก้เนี่ยทำอยู่อย่างเดียวไอโก้เนี่ยเป็นคนเอาเก้าอี้เหล็กเนี่ยตีน้องอาม
อืม
ไอ้นี่คือไอเชนพูดนะฮะว่าไอโก้เนี่ยเป็นคนเอาเก้าอี้เหล็กเนี่ย ตียายกบ
อืม
อันนี้ในแชทพูดว่าเรียกว่ายายกบ
คือซัดทอดกันแล้ว
ซัดทอดกันและมีการระบุตอนท้ายนะฮะว่า
อืม
ไอโก้เป็นคนจับกดนั่นเองต
อืม้
องบอกว่าโอ้โหมันโทษกันไปแล้วก็โทษกันมามันคือยังไงฮะคือสรุปพวกคุณเนี่ยรักกันจริงไหมหรือโอ้แต่ก่อนตอนแรกเนี่ยต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมว่ามันเหมือนรักกัน
อืม
คือแบบโหทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องมันออกตัวกันใหญ่ว่าเฮ้ยไม่ยอมเว้ยเราเนี่ยดังแล้วสุดท้ายเนี่ยมีแชทประเภทนี้หลุดออกมาว่าพวกมันเนี่ย ตีกันเองซะแล้ว
อืมคือผมว่าแชทเนี้ยเป็นหลักฐานสำคัญนะพี่กายถ้าสมมติเป็นแชทจริงนะเป็นหลักฐานสำคัญในการพิจารณาของศาลมาก
อืม อ่า อืม
ว่าใครทำอะไรคือศาลก็จะแยกแยะอีกว่าเฮ้ยใครร่วมใครเตะใครที่ทำอะไรป้ากบเยอะสุด
ใช่ใช่ใช่ อืม อ่า อืม
คือแชทเนี้ยจะเป็นหลักฐานสำคัญว่าเฮ้ยใครที่ทำร้ายป้ากบเยอะสุดจากการซัดทอดเนี่ย
อืมคือ ตอนเนี้ยคดีเนี้ยมันน่าตั้งข้อสังเกตอย่างนึงนะน้องอาร์ม มันมีหลักฐานแปลกประหลาดเนี่ย
อืม
หลุดมาตลอด
ใช่มันต้องดิ้นกันแล้วไงนาทีเนี้ย
และคือคลิปเสียงเนี่ยก็หลุดมาเยอะมาก
อืม
จนไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมหรือเอามาตัดต่อกันใหม่
อืม
ไอ้แชทเนี่ยก็หลุดกันมาเยอะมากคือไม่รู้ว่าปั่นหรืออะไรแต่ต้องบอกว่าคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมทั้งทีเนี่ยก็คือป้ากบ
อืม
ทีนี้คุณผู้ชมไปกันต่ออีกนิดนึงเราแถมนะเป็นเครือข่ายของไอ้โกะคือเราเนี่ยจะไม่เรียกชื่อแก๊งแค่เครือข่ายมันเนี่ยต้องบอกว่ามันมีราวๆ 30-40คนเลยน้องอามคือมันเป็นเครือข่ายที่ใหญ่แล้วก็มีการตั้งชื่อแก๊งแต่จะไม่พูดถึงชื่อแก๊งเพราะเราตั้งใหม่แล้วว่าแก๊งชิงหมาเกิดโดยสัญลักษณ์เด่นของมันเนี่ยไอ้แก๊งนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่า
อืม
มันมีพฤติกรรมแปลกประหลาดคือหนึ่งเนี่ย ใส่นาฬิกาข้อมือข้างซ้ายคือมือขวาเป็นอะไรใส่ไม่ได้ข้อ 2ใส่เลสหลวงพ่อรวยอันนี้แปลกใส่เลสหลวงพ่อรวยซะด้วยเป็นเด็กๆ3สวมรองเท้าเทวินหรือสกอร์4ใส่กางเกงยีนขายาวก็คือแต่งตัวแบบปกติแหละไม่ได้มีอะไรน่าสนใจแต่ต้องบอกว่ามันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งแล้วก็เป็นเครือข่ายใหญ่ที่เขาเนี่ย
อืม อืม คือมันจะเป็นแฟชั่นของแก๊งนี้เขาแฟชั่นว่าใส่เลสอันนี้ใส่รองเท้าอันนี้ใส่ตามๆกัน
ทำผังออกมา เป็นแฟชั่น เขาทรงแบบว่าทรงช่างหรือว่าทรงแบบ
อ่าเออ
เด็กแบบว่าจะรวมตัวรวมแก๊งเนี่ยก็เราจะเห็นพฤติกรรมการใส่ชุดเนี่ยก็ประมาณนี้น้องอาม
อืมอืมคืออย่างนอกจากคดีป้ากบผมเล่าให้ฟังสั้นๆอีกครับคือวันนี้มันมีเคสใหม่พี่กายที่คุณกันจอมพลังพามาคือลูกเขาเนี่ยเคยโดนแก๊งนี้ทำร้าย
จ้า อืม
คือคดีของป้ากบเนี่ยมันดังเพราะว่ามันมีการเปิดกล้องวงจรปิดออกมาอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ย
อืม
ผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ลุงเปียก
อ่า
คือพอแต่เคสเนี้ยมันไม่ได้เป็นข่าวดังครับมันเกิดขึ้นเมื่อปี
อืม
65 วันนี้คุณกันจอมพลังเขาพาพ่อของเด็กที่เสียชีวิตมาเด็กคนนี้อายุ
อืม
16 ปีนะครับบอกว่าคุณพ่อเนี่ยคือออกมาแฉพฤติกรรมเหี้ยมของคนก่อเหตุคนก่อเหตุเนี่ยเป็นอยู่ในแก๊งลูกตำรวจนี่แหละอยู่ในแก๊งเนี่ยที่เกี่ยวกับคดีป้ากบนี่แหละเนี่ยคุณพ่อเขาออกมาบอกว่านะครับเคยถูกฟันคือลูกชายเขาเนี่ยเคยถูกฟันนะครับและปรากฏว่ามีการจับโยนทิ้งน้ำคือแผนประทุษกรรมเนี่ยคล้ายๆกับป้ากบเลยแต่เมื่อปี 65เนี่ยโดนแล้วตั้งคำถามว่าเฮ้ยเคยก่อเหตุแล้วทำไมเด็กเหล่านี้ถึงยังลอยนวลอยู่
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
กฎหมายทำอะไรไม่ได้และคดีนะครับถูกดองอยู่ที่โรงพักอรัญญประเทศเนี่ยถึง2ปีด้วยกัน
อืมตำรวจทำอะไร
คุณกันจอมพลังต้องไปขับเคลื่อนนะครับเนี่ยครับพ่อเขาบอกว่าคือเคสนี้นะครับลูกชายเนี่ยอายุ16ปีตกเป็นเหยื่อเหมือนกันครับขับจักรยานยนต์มากับเพื่อน3คนครับ
อืม อืม อืม
แก๊งคู่อริเนี่ยรวมตัวกันเป็นร้อยนะครับใช้มีดไล่ฟัน
อืม อืม
ปรากฏฟันเสร็จจับโยนลงน้ำคล้ายกับป้ากบไหมครับจับเอาไปโยนลงน้ำนะครับคดีเนี่ยผ่านมาเป็นปีไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม โอ้โห
สภ.อรัญประเทศเนี่ยทำอะไรกันอยู่
อืม
นะครับและพอจากวันจัดงานศพพ่อบอกว่า ขับรถมาวนเวียนดูนะครับขับรถมาวนเวียนดูในงานศพคือมาขู่อะมาข่มขู่ไว้อย่าดำเนินคดีนะอย่าอะไรอย่างนี้นะมารวมตัวกันเบิ้ลรถปาระเบิดนะครับ
มาป่วน อืมมาโค อืม อืมโอ้โห
และเอามีดเนี่ยขู่ตามกำแพงเสียงดังมากขับรถข้างวัดชูนิ้วกลางพ่อบอกวันนั้นเนี่ยพ่อใจสลายมากพี่กาย
อืม โอ้โห อืม
คือแบบสูญเสียลูกแล้วเนี่ยแล้วเห็นว่าใครทำลูก
แล้วมาเจอไอ้คน เด็กเวรพวกนี้นะมันใช้คำว่าเด็กเวรจริงๆนะ
สุดๆมากอ่ะ
ล่าสุดเนี่ยโอ้โหรักษาการสภ.อรัญพูดว่าห้ามเรียกแก๊งอีกต้องเรียกว่าน้องๆโอ้โห
คือผมว่าท่านเนี่ยต้องรีบเลย ต้องรีบเลยเอาให้อยู่นะ
คือสะเทือนใจคุณผู้ชมข่าวเนี่ยตามมาเป็นอาทิตย์หนึ่งเนาะแล้วก็เหมือนว่าความคืบหน้าทางคดีเนี่ยมันเริ่มเข้าไปจุดที่ว่าเงียบอีกแล้ว
คือไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เนอะ
ไม่อยากเลยอ่ะ
เพราะว่ามันยังมีอีกหลายพื้นที่ก็เดี๋ยวคงต้องรอติดตามครับว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างจริงจังแค่ไหนสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองครับ
อืม